ก็ขอให้บุญจงรักษาตัวเธอทุกคนและคนที่เธอรักทุกๆคน ขอให้บุญทั้งหลายที่เธอทำจงตามคุ้มครองเธอตั้งแต่ตื่นยันหลับ ทั้งตัวของเธอก็ดีทั้งคนที่เธอรักก็ดี ทั้งสิ่งที่เป็นของทรัพย์สินเงินทองของมีค่าทั้งหลายที่เป็นสมบัติได้มาโดยสุจริตใจของเธอก็ตามที ขอให้บุญทั้งหลายเหล่านี้ที่เธอได้กระทำมาจงตามคุ้มครองรักษา ของเทวาอารักษ์ทั้งหลายอันมีท่านปู่ท่านย่า และท่านทุกๆพระองค์ที่มีจิตเมตตาต่อเธอทั้งหลายจงเมตตาสงเคราะห์ให้กุศลผลและบุญทั้งหลายจงยังประโยชน์แก่เธอตามความปรารถนาของเธอทุกเมื่อ และขออำนาจของบุญทั้งหลายที่เธอได้กระทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้จงพาให้เธอมีสติดีมีปัญญาถึงพร้อม สามารถจะบรรลุมรรคถึงผลของความดีเยี่ยงพระอริยสาวกของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่โสดาปัตติผลจนถึงอรหัตผลได้ดังใจของเธอนับแต่นี้จนกว่าเท้าของเธอทั้งหลายจะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ